สวัสดีครับสำหรับวันที่ 21 พฤศจิกายน 2556 นะครับ เรามาดูลักษณะอากาศกันนะว่าวันนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เชิญเลยครับ ภาพแรกนะครับเป็นภาพเมฆดาวเทียมประเภท visible นะครับ จะเห็น เมฆชั้นต่ำนะครับ โดยเฉพาะมวลอากาศเย็นเนี่ยก็ถอยเข้าถอยออกนะครับ โดยที่เราจะเห็นว่ามีเมฆที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งเวียดนามแสดงว่ามวลอากาศเย็นปะทะเข้ามา แล้วในประเทศไทยก็จะมีเมฆน้อยนะครับ เพราะว่าบริเวณอากาศบริเวณนี้จะมีการจมตัวลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งตัวสไปรัลหรือว่าแนวลมนะครับที่เข้าไปเลี้ยงตัวศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำก็ฟาดงวงฟาดงาหมายความว่าเข้ามาปะทะชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก จนถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก เพราะว่าข้ามมาเลยเนื่องจากว่าลมพัดแรงมาก อันนี้เป็นหย่อมโลตามพื้นที่นะครับนี่เป็นไซโคลนที่กำลังเคลื่อนที่เข้าประเทศอินเดียนะครับ ต่อไปมาดูภาพอินฟราเรดนะครับ เป็นเมฆชั้นบนส่วนใหญ่จะเห็นว่าเมื่อกี้ไม่มีเมฆชั้นต่ำใช่ไหมฮะแต่ตรงนี้มีเมฆข้างบนนะฮะซึ่งความหมายคือไม่มีฝนนั่นเองนะครับ เป็นเมฆคล้ายๆกับเมฆเซรัสหรือว่าเมฆหางม้า ส่วนตัวที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนี่ก็เมฆเยอะนะฮะเมฆชั้นบนนะเนื่องจากว่าเป็นลมชั้นบนที่พัดปะทะด้วยตั้งแต่ 600 เมตรจนถึง 1,500 เมตรนะครับปะทะเข้ามา ส่วนมีบางคนถามว่าตัวนี้จะเคลื่อนที่เข้ามาไหมนะครับ ซึ่งผมตอบไปแล้วนะครับว่า มันต้องเอามาดูเปรียบเทียบระหว่างภาพเมฆดาวเทียมกับภาพลมนะครับ จะเห็นภาพต่อไปเลยนะครับว่าเนี่ยฮะความสัมพันธ์ของมันก็คือไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่คือศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เป็นแนว ลมพัดสอบเห็นไหมฮะเพราะตำแหน่งตรงนี้ก็คือแนวลมพัดสอบไม่ใช่ว่าเป็นเซลล์ของพายุอะไรก็เป็นแค่แนวลมพัดสอบก็คือนี่แนวลมพัดสอบมาทำให้ ฟอร์มตัวหรือก่อตัวมาเป็นแนวเมฆแบบนี้ดังนั้นก็อุ่นใจได้ว่าไม่ได้มีพายุอะไรลูกใหม่ คือตัวเนี้ยเป็นหัวใจ แต่ว่าระบบของมันเนี่ยที่มาอยู่ในพื้นที่แคบๆทำให้มีเกิดการหมุนวนของระบบอากาศก็มีการ ชนกับภูเขาชนกับแผ่นดินก็สร้างมาเป็นเมฆมีการยกตัวของเมฆขึ้นมานั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูลมที่ระดับ 600 เมตร ก็จะเห็นแนวลมสอบที่ชัดเลยว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยเฉพาะ แถวตั้งแต่ พัทลุงนะครับ แล้วก็สงขลาปัตตานีนราธิวาสโดยเฉพาะนราธิวาสนี่เจอหนัก อย่างบนๆเนี่ยยังเจอปลายแหลมยวนนี่บังไว้นะทำให้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปเนี่ยรับ สภาพของ ฝนนี่น้อยกว่า แต่ก็มีฝนตกนะครับ แต่ว่าน้อยกว่าตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ก็คือต่ำกว่าแนวปลายแหลมยวนนี่ก็จะได้แรงปะทะมากกว่านะครับตอนนี้ก็เป็นแนว หย่อมความกดอากาศต่ำครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแนวร่องของมันนะครับ มันจะเคลื่อนที่เหมือนกับเป็นแนวเป็นรางนะครับบางเป็นรางเลยนะมีทิศทางการเคลื่อนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ 23 นี่ก็น่าจะน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ วันที่ 23 วันนี้วันที่ 21 นะครับนั้นอดทนอีกนิดนึงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลักษณะของแผนที่ความกดอากาศนะครับ ซึ่งเราจะเห็นวิเคราะห์ได้นะครับ แต่ที่อันนี้เราใช้สำหรับเปรียบเทียบระหว่างภาพเมฆดาวเทียมที่ผมจะทำให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้นให้เข้าใจว่าตำแหน่งนี้มันคืออะไรนะมีเมฆขึ้นมานะครับพอมาดูการวิเคราะห์อ๋อจากลมเนี่ยมันเกิดเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะ ตรงนี้ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้มาดูภาพของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทำแบบเต็มประเทศเลย เพื่อที่จะวิเคราะห์ลักษณะมวลอากาศเย็นที่ไหลเข้ามานะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามวลอากาศเย็นประเภท center 1040มาแล้วนะครับ ตัวนี้คือพระเอกนะครับเคลื่อนที่แต่อยู่ไกลนะฮะก็คือเคลื่อนที่มาปุ๊บแล้วก็มีไหลเข้ามา แล้วก็ย้ายไปทางขวา ถ้าแนวนี้โชคดีมีแนวปะทะอากาศนะหรือว่าภาษาอังกฤษคือ front มันก็จะทำให้ตัวบล็อกเอาไว้ทำให้มวลอากาศนี้ไหลลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อสักครู่ที่เราบอกไปนะครับ ต่อไปก็คือลมระดับ 600 เมตร ก็จะเห็นว่าไอตัวหย่อมเนี่ยนะครับตรงกลางหย่อมเนี่ยลม center ของลมนี่ก็ไม่ค่อยแรงนะฮะแต่ว่าระบบในการเข้ามาเลี้ยงตัวมันเนี่ยลมแรงมากกว่านะครับ ดังนั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยก็จะทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงวัน 2 วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูในการวิเคราะห์เป็นจุดให้ดูนะครับ ลมที่ระดับ 1,500 เมตร ก็จะเห็นลักษณะของนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำเทียบกับลมที่ระดับ 1,500 เมตรนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลมที่พัดแรงกว่านะครับปะทะภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะฮะตอนบนๆด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าลมระดับนี้ไม่ได้อยู่ในระดับที่สัมผัสผิวหน้าน้ำทะเลก็ไม่สามารถนำความชื้น แต่ว่าจะทำให้ลมชั้นบนเนี่ยเสียดสีหรือว่ามีการลูกเข้าหากันจนสร้างมาเป็นเมฆ ด้านบนได้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกนะฮะโดยทั่วไปทั้งสองฝั่งเลยนะฮะสมัยก่อนนี่เราอาจจะมองว่าแค่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกแต่ณวันนี้ก็คือทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะ ต่อไปลมที่ระดับ 5.5 กิโลหรือ 500 เฮกโตปาสคาลเนี่ยจะเห็นว่า center ของพายุเนี่ยอยู่ในของหย่อมความกดอากาศต่ำขออภัยนะครับ อยู่ในมาเลเซียนะครับพูดง่ายๆว่าลมชั้นล่างอยู่ตรงนี้ แต่ว่ากรวยมันเยื้องมาด้านนี้แล้วแสดงว่านี่คือทิศของมันที่มันจะโยกไปนะกำลังเคลื่อนที่ตัดประเทศมาเลเซียเนี่ยก็แล้วลงมาแถวนี้นะฮะเป็นร่องของมันอย่างที่บอกนะฮะเป็นร่องเป็นรางของแนว คล้ายๆกับเป็นร่องมรสุมพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ภาคใต้ทั่วถึงนะครับภาคใต้ฝั่ง ทั้งสองฝั่งเลยตอนใต้นะฮะ ก็จะเจอได้รับอิทธิพลนะครับฝนตกนะครับหนัก ตอนนี้ก็ทางด้านนี้ทางสงขลานี่เยอะไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระบี่แล้วก็ภูเก็ตนะครับ แล้วก็แถวๆตรังอะไรพวกนี้นะฮะจะโดนไปด้วย แต่ว่าถ้าเรามีสติแล้วก็ มีระบบที่ดีในการรองรับฝนที่ตก เพราะฝนที่ตกนี้ไม่ใช่ว่าก้อนเมฆวิ่งมาแต่ไปเป็นแนวลมสอบที่ลมปะทะใช่มันจะไม่แรงตลอดมันมีตกหยุดๆนะครับ เป็นช่วงๆให้รู้พฤติกรรมของฝนนะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นภาพของฝนสะสมใน 24 ชั่วโมงจากข้อมูลดาวเทียมนะวิเคราะห์มาเป็นฝนหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของพายุไซโคลนเคลื่อนที่ไปแล้วอันนี้ไม่ต้องสนใจมากนะครับส่วนบ้านเราก็คือหย่อมที่จะทำให้เกิดฝนเนี่ยฮะแนวของฝนเนี่ยหลายมิลลิเมตรนะครับตกมาเป็น100มิลลิเมตรเลยเห็นไหมฮะแนวตรงภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะ ต่อไปมาเปรียบเทียบระหว่างภาพเมฆดาวเทียมกับภาพของ ความกดอากาศนะครับจะเห็นว่าเส้นประคือพื้นที่เป้าหมายที่ผมมองไว้ว่าจะเป็นแนวปะทะของลมซึ่งก็สอดคล้องนะครับก็จะเกิดเป็นเมฆและในสุดก็จะตกเป็นฝนครับอันนี้ก็เป็นศูนย์กลางของตัว ของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับจะให้เห็นภาพว่าในแนวนี้เท่านั้น ทางภาคใต้โดยเฉพาะทาง นครศรีเลยผมมองว่านครศรีพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสเนี่ยฝนหนักแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ประมาณถึงวันที่ 23 นะครับนอกนั้นก็จะเป็นฝนเล็กน้อยลงค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็เวลาลมที่ระดับ 1,500 เมตรก็เหมือนกันนะซูมให้ใกล้ขึ้นมานะมีความสัมพันธ์ว่าลมปะทะปุ๊บเกิดเป็นเมฆและเป็นฝนหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปที่ระดับ 5.5 กิโลหรือ 500 เฮกโตปาสคาลซึ่งเป็นระดับบนนะฮะโกลยมันย้ายไปอยู่ด้านนี้แต่ว่านี่คือยอดมันอยู่ตรงนี้นะแต่ฐานอยู่ตรงนี้กรวยมันก็จะเบี้ยวๆอย่างนี้นะฮะเข้ามานะให้เรามองสังเกตให้ได้ อันนี้ก็เป็นค่า relative vorticity นักอุตุก็จะรู้ดีนะครับนักอุตุรุ่นใหม่รุ่นเก่าจะไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำก็คือเป็นค่ากดมือขวานะครับ คือถ้าสปริงของกระเซลของอากาศเนี่ยเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ก็จะมีการยกตัวเราเรียกว่าค่าบวกเป็น positive อยู่ด้านนี้นะครับแต่ถ้ามันหมุนตามเข็มนาฬิกากระเซลของอากาศที่หมุนตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือก็จะจมตัวนิ้วโป้งก็ลงไปหมุนอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอากาศก็จะเป็น negative แบบนี้ก็จะไม่มีเมฆหรือว่ามีเมฆน้อยพูดง่ายตรงนี้ก็คือลอยตัวนะฮะมีเมฆเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดมาเป็นฝนตกหนักนะครับ เพราะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งบอกเหตุนะฮะที่ใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ลักษณะอากาศในการยกตัวของอากาศได้นะครับ ต่อมานี่เป็นภาพเรดาร์ตอนเอา7บวกนะครับอันนี้เป็นเวลาที่ UTC ที่อังกฤษนะครับเอา7บวกก็เป็น 10:15 น.นะเห็นฝนพื้นที่ฝนนี่เยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับสงขลาโดยเฉพาะในทะเลนี่ตกเยอะหน่อยนะครับสีเขียวๆนี่ก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางนะครับดูสเกลของค่าตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาวิเคราะห์ลักษณะคลื่นลมนะฮะวัน7โมงเช้าวันนี้นะครับนะฮะวันที่21 7โมงเช้าจะเห็นลมที่พัดปกคลุมตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ว่ามีแนวร่วมก็คือในตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะทำให้เป็นแนวลมพัดสอบเพราะฉะนั้นคลื่นลมในอ่าวไทยโดยเฉพาะ บริเวณตั้งแต่จังหวัด ชุมพรนะฮะชุมพรลงไปเลยจนถึงนราธิวาสเนี่ย คลื่นค่อนข้างสูงนะครับถึงคลื่นจัดนะครับตอนนี้ความสูงของคลื่นเนี่ยน่าจะถ้าคลื่นนี้สำคัญใน2 ถึง 4 เมตรได้แล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าเป็นแนวปะทะด้วยเป็น surf zone เป็นพื้นที่ รับลมก็คือคลื่นจะสูงมากนะครับตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ ต่อไปถ้าเป็นวันที่ 22 นะครับทุ่มหนึ่งเราจะพยากรณ์ทุก 12 ชั่วโมงพบเดี๋ยวภาพเยอะๆเราจะทำไม่ทัน ก็จะเห็นว่าลักษณะของหย่อมเนี่ยเคลื่อนที่ออกไปแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่จะเกิดลักษณะคลื่นลมแรงก็จะอยู่ตรงภาคใต้ขึ้นมาอีกนิดนึงแถวๆเกาะสมุยก็ดีหรือว่าแถวๆประจวบตอนล่างนะครับนะฮะแต่ตรงนี้เราเห็นว่านี่เป็นคลื่นลมนะครับแต่สเวลหรือว่าคลื่นใต้น้ำหรือเดิร์กเนี่ยยังวิ่งออกมาจาก ทางทะเลจีนใต้ได้อีกนะครับ ต่อไปก็วันที่ 23 7 โมงเช้านะฮะลักษณะของคลื่นลมจะไปจัดอยู่ใน มหาสมุทรอินเดียนะฮะหรือว่าทะเลอันดามันนั่นเองตรงนี้ก็ยังมีคลื่นปานกลางอยู่นะครับ แล้วก็วันที่ 23 ทุ่มหนึ่งนะครับคลื่นลมก็ไปอยู่ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับตะวันออกก็เป็นคลื่นปานกลางนะครับ 2-3 เมตรนะครับ ในวันที่ 24 ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะตัว หย่อมความกดอากาศต่ำก็จะจางลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นภาพที่เราใช้วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ สำหรับกำลังใจนะครับที่หลายๆท่านกดไลค์ให้เราหรือว่าส่งความคิดเห็นเกี่ยวกับการ เข้าไปอัปเดตเว็บไซต์ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาทะเลโดยเฉพาะของผมเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกแคร์ในคำพูดของอะไรของใครนะฮะแต่ว่าบางครั้งเราก็สงสัยตัวเองว่าทำไมเราต้องมาอัปเดตเพื่ออะไรเพราะว่าจริงๆงานหน้าที่เราก็ทำครบ นะแต่ว่าจากเสียงเรียกร้องก็ดีหรือว่าจากความรู้สึกที่รับผิดชอบเนื่องจากว่าเราเป็นอาชีพนักอุตุนะฮะนั่นก็คือทำให้เราต้องรู้สึกว่าชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากกรณีภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเราน่าจะเป็นคนช่วยเตือนได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในเวลางานหรือนอกเวลางานอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราเข้าใจคำตอบว่ามันคืออะไรนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาพบกันตอนบ่ายอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ